ปัจจุบันนี้ค่ะเราได้นำเอาเทคโนโลยี ทรี ดี Printing นะคะแล้วก็การออกแบบสามมิติเข้ามามีบทบาทในการรักษาผู้ป่วยค่ะซึ่งศูนย์การพิมพ์สามมิติของโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์เราเริ่มมาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วเราได้นำปัญหาต่างๆที่มีเช่นปัญหาการออกแบบรูปหน้าของผู้ป่วยในการผ่าตัดปัญหาในเรื่องของความสมมาตรของกะโหลกศีรษะนะคะในผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดไปแล้วเนี่ยเราก็ใช้เทคโนโลยีนี้มาดัดแปลงมาประยุกต์แล้วก็นำมาใช้ใน ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขที่เราได้ทำการรักษาผู้ป่วยนะคะเฉลี่ยทั้งหมดในทุกแผนกก็ประมาณ หกร้อย กว่าเคส เทคโนโลยีนี้ค่ะเราจะต้องใช้บุคลากรที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้โปรแกรมการใช้เครื่องพิมพ์ก็รวมถึงวิศวกรแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะที่ออกแบบแพทย์ผู้ทำการรักษาแพทย์ผ่าตัดเพื่อพัฒนาให้ผลงานมีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้นค่ะ
แผนกโสตศอนาสิกอะค่ะ การใช้ ทรี ดี Planning ก็จะเอามาใช้กับการผ่าตัดกระดูกขากรรไกร ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเนื้องอกของกระดูกขากรรไกร เนื้องอกทั้งส่วนมากจะเป็นเนื้อมะเร็งค่ะของกระดูกขากรรไกร หลังจากที่เราตัดกระดูกขากรรไกรออกไปแล้ว เราก็ต้องเอาสิ่งอื่นก็คือกระดูกเนี่ยแหละมาทำเป็นกระดูกขากรรไกรชดเชยของเดิมที่เราตัดออกไปอะค่ะ เราก็ต้องเอากระดูกขามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆแล้วแต่ละชิ้นมันจะต้องเชื่อมกันได้พอดีที่จะทำเป็นกระดูกขากรรไกรขึ้นมาใหม่ ซึ่งระยะเวลาทั้งหมดจากการยกเนื้ออันใหม่ออกมา ตัดกระดูกต่อเส้นเลือด ระยะเวลามันจะมีประมาณ สี่ ชั่วโมง ถ้ายิ่งเวลานานมันจะเกิดเนื้อตายได้ โอกาสประสบความสำเร็จมันก็น้อยลง นวัตกรรม ทรี ดี Planning เนี่ยมันก็ทำให้เราวางแผนล่วงหน้าได้ เราเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก่อนว่าเนื้องอกเนื้อมะเร็งมันอยู่ตรงนี้เราต้องการตัดตรงไหนบ้าง พอเราเห็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ล่วงหน้าละ เราก็ตัดได้แม่นยำขึ้น ก็คือตัดห่างจากเนื้อมะเร็งไปได้ดีขึ้น กระดูกใหม่ที่ทำมาเรา plan ล่วงหน้าแล้วว่าเราจะวางกระดูกชิ้นไหนยังไง แต่ละชิ้นมันจะสบกันแบบไหน ซึ่งพอทั้งหมดเนี่ยมันมารวมกัน มันก็ลดระยะเวลาในห้องผ่าตัดได้ค่ะ ว่าเราไม่ต้องมานั่งวัดมือค่อยๆทำทีละชิ้นละ เรามี cutting guide ก็คือมันจะมีไกด์มาวางท่าบนกระดูก อย่างกระดูกขายาวๆก็จะมี cutting guide มาให้เลย แล้วเราก็ตัดตามที่เราวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ
แผนกศัลยกรรมประสาทก็มีการนำเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ หรือที่เราเรียกว่า ทรี ดี Printer มาช่วยในการรักษาคนไข้ โดยเฉพาะการทำกะโหลกศีรษะเทียม หรือวางแผนการผ่าตัดล่วงหน้า การนำเทคโนโลยีนี้มาใช้เนี่ยหนึ่งคือมันย่นระยะเวลาการผ่าตัด แล้วได้งานที่ดีขึ้น สมบูรณ์แบบมากขึ้น คือ perfect มากขึ้น โดยเวลาที่สั้นลง ลดภาวะแทรกซ้อนหลาย ๆ อย่าง ที่อาจจะเกิดจากการผ่าตัดแบบวิธีดั้งเดิม อย่างเช่นการนึกในใจนึกภาพแล้วลงไปแล้วของจริงไม่เหมือนกับที่เรานึกอยู่ก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นมันก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ป่วย นะผู้ป่วยก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดก็ลดลง แล้วเนื่องจากโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีการเรียนการสอน นั้นการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถนำไปใช้สอนแพทย์หรือนักเรียนแพทย์ นะซึ่งเขายังมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเนี่ยยากทำให้การนึกภาพที่อะไรที่เป็นสามมิติมันยากขึ้นนั้นทั้งหมดนี้ก็จะช่วยวางแผนการรักษาการเรียนการสอน แต่ทั้งหมดมีเป้าหมายเดียวก็คือประโยชน์ของคนไข้ เทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติเนี่ยมีมาสักระยะแล้ว แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตอนนี้มีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด เครื่องพิมพ์พิมพ์ได้ดีขึ้น เรียบร้อยหรือเนียนขึ้นนะงานละเอียดขึ้น โดยเวลาที่สั้นลง คุณภาพการพิมพ์ดีขึ้น วัสดุที่ใช้มีให้เลือกหลายรูปแบบ จริงๆ ตอนนี้เราสามารถพิมพ์วัสดุทางการแพทย์ได้เลย ถ้าเรามีเครื่องที่มีคุณภาพดี อย่างเช่นพิมพ์ที่เป็นโลหะหรือไทเทเนียมได้เลย ซึ่งมันเป็นโน้ตฮาวเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่างานด้านการพิมพ์สามมิติเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกโรงพยาบาลไม่ช้าก็เร็วในเมืองไทยจะต้องมีหน่วยงานนี้รองรับในโรงพยาบาลครับ